พี่เฉินอีกเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับPaPha Channel แล้วนะคะ
วันนี้นะคะพาก็จะพาไปแกะคราวนี้นะคะ เราจะมาแกะบั้ม Obsession นะคะของ EXO ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นภาคต่อจากคลิปเมื่อกี้
ใครวะใครวะใครวะ อย่ามาพูดถึงใครอะเดี๋ยวใครก็มาเลย แต่กูรู้สึกว่าหน้าคุ้นๆมากเลย กูว่าแบคฮยอนเนี่ยว่าชานยอนแน่เลย กูว่าคนเดียวกันที่อยู่ในโป๊ก็พี่เฉินพี่ซูโฮหรือเปล่า แค่ได้แค่ได้
ก่อนนะคะ ก็คือเป็น World Obsession ค่ะ
เดี๋ยวเราจะใส่ตัวไอไปให้ป่ะตรงนี้
เออ ซึ่ง
ตรงนี้ตรงนี้
มีทำไมต้องสี่เล่มอ่ะ สี่เล่มแล้วนะ อ๋อ มันจะมีที่เป็น Obsession รวมกับ เอ้ยไม่ใช่
Obsession ไม่รวมเหรอ
X X X อะไรนะ EXO รวมกับ EXO X รวมเปล่า
ซึ่งกูจะได้เมนกูไหมก่อนแค่นั้นแหละแล้วนะ แต่ถ้าแบบอยู่ดีการมันตกมา อ่ะเราดูนี้ต่อ ก็พี่ซูโฮอ่ะซูโฮ เฮ้ยเหมือนได้เวอร์ X เลยอะเวอร์ X EXO ทุกคน คุณมากเลยคุณมากนะทุกคน ไม่รู้อะแต่ได้เวอร์ X EXO อะกูชอบเวอร์ X EXO มากกว่าแต่เสื้อมันคุ้นๆอ๋ออ๋อจะได้โพสแบบนี้เหรอ โพสแบบโพสคู่โพสคู่
กูมีแต่โปสการ์ดที่บ้านนะของพ่อ
มี อันนี้พี่โอกับใคร
อันนี้ โอเซฮุน O X อะไม่ X อะ
อ๋อโอ
เออ เป็นแบบ X EXO กับ
โอเอ็กกับเอ็กไม่เอ็ก
X กับ EXO EXO กับ EXO X ไง
ก็คุมนะถ้าเป็นเลย
เออเออเออ
ไม่กลัวนี่กลับไปติดที่บ้านดีกว่า ไม่น่ากลัวเท่านั้นแหละน่ากลัวเกิน เรื่องนี้เหรอ เรื่องไง น่ากลัว พี่เรื่องไง สีอะไรสีอ๋อพอมีเอ็กก็จะมีอะไรให้บนหัวอย่างนี้ด้วยเหรอ มีพวกสัญลักษณ์ไปด้วยแหละตกแต่งไง โอเคอุ้ยได้เซวุนมาโป๊สองอันเลยเหรอ ว้า ไม่ได้เยอะเนี่ยอันนั้นแหละอุ้ยอุ้ยใครเหรอชุดสีชมพูใช่ เหมือนแม็กฮยอนอะออกมาตอน อ๋อชุดสีชมพูอะมึงชอบใครอะไม่ได้ชุดสีชมพูไม่ใช่เหรอ มันต้องพลิกพลิกเออพลิกเอ๊ะในสับเอ๊ะ
อึ๊บเอ้าใครอ่ะเอ้ยใคร อ๋อคือมันเป็นแสงเว้ยใคร
กูว่าแล้วต้องเป็นใครอีแสกกูเห็นตั้งแต่แบบแรกพบมันคิดว่าไงอะ
ได้เป็น World Obsession ไอ้เป็น World X EXO นะคะ เป็น
เจอใครเอ็ก ไม่ใช่เวอร์ไม่ใช่เวอร์ธรรมดาเวอร์เวอร์เนี่ยปากแตกอะแต่ตาเขาไม่เปลี่ยนนะ อ้าวแล้วปกติตาใครเป็นไง ตาใครเปลี่ยนตาใครแต่คนเดียวกันเลยไงเนี่ย อ๋อนี่ไง แต่ว่าได้ธรรมดาปะ เฮ้ยแต่นี่มันเหมือนบั้มอันนี้เลยนะเวอร์เอ็กเลยนะไม่รู้อะดูดูสิ ชื่อคุ้นๆจังเลย พี่เฉินอีกเหรอ มันเก่าเหรอ ไม่รู้ไม่ชัดด้วยขอโทษแล้วรู้ไม่ชัด
ด้วยทุกคนพี่เฉิน ดูดิรูปไม่
ชัดเลยพี่เฉินนะก็ไม่ถึงขั้นออกปะเอออเลยดีกว่าทุกอย่างเลย ไม่มีอะไรแล้วปะไม่มีอะไรหมดแล้วเหรอ เอาหมดแล้วได้เอาพี่เฉินค่ะมึงไม่ต้องเสียใจไปหรอกเพื่อน มึงแค่ได้พี่เฉินเยอะไปหน่อย โอเคสบายใจหน่อย เฮ้ยมันสบายใจหน่อยยังไม่ได้พี่เฉินมาขนาดนั้นนะ
นี่เลยทุกคน
เอออันนี้เป็น World X
รวมโอเครู้สึกได้นะ อันนี้ธรรมดา
ธรรมดาปกติเขาเป็นเบอร์เอ็กนี่
World EXO
นี่นะทุกคน
อืมเออตรงนี้เป็นเนื้อเพลงนี่ไงถูกแล้ว
อันนี้ก็
เพลง
รูปแบ็คฮยอน
อืม
นี่ก็เป็นใครนะทุกคน
ใครแล้วก็ใครอ่ะเฉินแล้วก็แบคฮยอน เมนมึง แล้วก็พี่เครียดๆอ่ะ
พี่ชานยอนพี่เครียดอะไร
เครียดไหม เครียดตาขมวดเลย แล้วพี่โซ
เลย
อืม
พี่โซโหไม่มาเลยว่ะ
เออว่ะ มันไม่เคยได้เลยที่โซโฮเลยอ่ะก็มันก็ไม่ใช่เมนเขาหรอกเมน
มึงเมนเฉินไง
ไม่ใช่เดี๋ยวกูงับ
คอยแล้ว อ๋อเฉินอ๋อ เราไม่ได้กลับด้านต้องพลิกด้านก็ไม่กลับด้าน
และ
ใช่นี่อึ๊บอันนี้คือธรรมดาแล้วพอกลับมาหน้านี้ปุ๊บ
เออต่อไปก็ไปปุ๊บเป็นเบอร์ XOX เลย
อันนี้นะคะทุกคน
อันนี้คือหน้าแกงมักเน่ลายเลย พี่ซูโฮค่ะทุกคน
พี่เฉินนะทุกคน
เฮ้ยเราคือ
อะไรอ่ะไม่มองกล้องด้วยนี่มึงเบลอด้วยประเด็นอะเหมือนไม่ได้เซ็ตกล้องอ่ะ กูงงมากผู้ชายรูปนี้น่ารักมากเลยอ่ะแบบเหมือนสาวขวาดังอ่ะไม่เอาไม่ฉี่ไม่ได้เราติดเฉิน
เธอติดแท็กเนมไอยเพลง
มึงต้อง
คือกูต้องแบบแปะทับไปเฉยเลยเฮ้ยมันเป็นแบบนั้นมันติดด้วยไม่ได้หรอกไล่โมลงมา ไป อ๋อเฮ้ยนี่ไง เพอะเพจริง แล้วก็จบหมด นี่ไงเขาเขียนอยู่ปะ เอ๊ะเนี่ยเปิดเนี่ยเออไม่ใช่เออนี่อันนี้ไม่เอาธรรมดาก่อนแล้วกันเราต้องดู EXO ก่อน โอ้ใช่ เราเพลงใช่ ไอชอบบิน แต่เอาหน้าเหมือนกันเนี่ยคืออะไรเนี่ยนี่ทุกคน
เป็นรูปรวมแล้วก็รูปพี่
พี่ชานยอนขึ้นก่อน
เออใช่ในเนื้อเพลงใช่เลยว่าเปล่า พี่ชายยังไม่คุยนะ น่าจะเป็นใครทุกคน
เราจะซูมเอาซิปเปิดได้แค่นี้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลุดมือ
เดี๋ยวมันจะขาดเออ
และไม่กู นี่นะทุกคนนี่ กับนี่
อืม
แต่บางคนเขาก็ชิปนะคู่เนี้ยก็ชิปเลยเหรอเออคุณแบ็คเหรอเออคุณแบ็ค เนี่ยแนวของกูคือชาร์แบ็คนะคะ
และแบ็คชานได้ปะ
งับคอ
วันนี้คุ้มกัน นี่นะทุกคนแล้วก็ฝั่งนี้คือ
ไข่ก็
ฝั่งนั้นนะ
เป็นรูปพี่หัวแดง
เรื่องสูงเอาไปแล้วกดอะไรกดมึงไง มีมึง
นี่นะทุกคนพี่เฉิน อ๋อเฉินว่ะ
ไม่ได้ออก
เขินอะ อ๋อฉันแต่ตอนเอ้ยกูเคยมีประสบการณ์อย่างนี้แล้วได้ออแสสารอะแต่นั่นคืออยู่ในบ้านเดียวกันเลยได้ออแสสารอ๋ออันนี้คือมึงคนละบั้มไง
อีกแล้ว
โอเคสบายใจขึ้นมานิดนึง
เดี๋ยวเราก็ได้คนละบ้างเนี่ย
โอเค
อ่ะก็คือสามบั้มกูได้เชิญไปเลยเย้ คือถ้าแบบเป็นเมย์พี่เฉินก็คืออิจฉากูแล้วนะ
นี่นะรวมรวมทุกคน
แล้วเป็นรูปรวมมันเป็นไงนะ
อ๋ออยู่ตรงนี้ แต่โตอย่างเนี้ยดูดิเซ็กไอ้ใครอะใครอะเออเหมือนคล้ายรูปเดิมเลยเนาะ แต่ว่า ไม่มีภาพสีฟ้าด้วยไงที่มันไม่มีอุ้ย
เอ๊ะถ้าไม่ซื้อก็คือไม่เคยเห็นภาพนี้นะไม่เคยนะก็จำไม่ได้ก็ไม่รู้
ว่ะ
ต้องไปเปิดยูทูบก่อนแล้วบอกว่ารีวิวแกะบ้างอย่างเจอละ อุ้ย ใครวะพี่ซูโฮ พี่โกนแต่งภาพแบบนี้แหละ
แต่รู้สึกว่าในเรื่องเอ้ยไม่ใช่ใน MV อ่ะพี่ซูโฮจะแบบบายบายสุดเลยอ่ะ
บายบาย
ชิปเหรอ
เด้อ รู้ว่าเป็นตังแต่ตอนนี้
ชอนจอน
อันนี้แบบแพ้ แพ้ นี่ซูโฮไม่พี่ซูโฮเลยนี่หว่า
เสียใจนะเนี่ย ไม่มีครบคน
มันได้แบบ
ได้ห้าคนอะแต่ไม่มีพี่ซูโฮเลยคือพี่เฉินมาก็คนละไงมันคือสามอันก็คนละอันปะแต่จะ
นี่ทุกคน
เอ๊ะมาจากคนนี้นึง อุ้ยมี ใครคุ้มจริงเหรอบ้างเนี่ย
อืม
ดูสิ
แต่ดีนะไม่มีใครอยู่ตรงกลางอ่ะ
คือมันเป็นช่องแบบฝั่งละสามคนพอดีอะใช่ปะ แต่แบบหน้าพี่เฉินกับพี่ซูโฮก็เลยอยู่ไหมมันจะซูมกันอยู่แล้วอะชิปไป ที่ไปคนเดียวกันเนี่ยไม่หมายถึงสองคนนี้พี่ซูโฮกับพี่เฉินอะก็เฉินโฮดิหรือซูเฉินอุ้ยทำไมมันโคตรจีนเลยวะ
โยเซฮุน
อืม
อุ้ยแบ็คฮยอนรูปนี้ชิปปะเนี่ยบางคนก็ชิปไงเออหรือว่าใครยอน
ใครยันอะไรวะ
ใครฮยอนไงแบคฮยอน
ใครแบ็คใครแบ็คแล้วใครแบกอะ อุ้ยเนี่ยอันนี้ก็ ship อันนี้เขาเรียกว่า ship อันนี้เขาเรียกว่า
มันไม่ต้องชีฟแล้วอ่ะจริงๆคู่เนี้ยบางทีอะ
แล้วอะไรอีกอะ แล้วแบ็คยอนได้ปะแบ็คยอนอะไรวะคนเดียวกันแบ็คเนี่ยนะ
ชอนยอนไง
อ๋อ
อ๋อแบ็คชาเลยเนี่ยบางคน ship เอาไม่ได้อะคือไม่ได้อ๋อบางคน ship เนาะแต่แบบ
ไม่ชีฟไงส่วนตัว มันแบบ
ไม่มีในช่องเรามีด้วยใช่ปะมีชานแบ็คมั้งเขาเขียนอะหรือเขียนว่าแบ็คชานนะพลอยนะที่บอกไปเขาเขียนว่าแบ็คแบ็คน้อยกูจำชื่อได้อยู่
ใช่อ่ะ
ไม่แต่มันมีคนตั้งรูปโปที่เป็นชานยอนกับแบ็คฮยอนแต่คือชานยอนกับแบ็คฮยอนก็อยู่ข้างๆกันไง เขาอาจจะอันนี้ก็ได้นะเขาอาจจะ ship แบ็คชานก็ได้นะเออถูกแล้ว เราก็จะไม่พูดถึงเรื่องการ ship ของใครนะคะเพราะเดี๋ยวมันจะเกิดดราม่า
อืมเราก็ต้องแบบเข้าใจในเรือของเขาด้วยเขาจะแล่นอย่างนั้นก็ปล่อยเขาให้เขาแล่นไปอย่างนั้นเลยนะคะ
เราจะไม่คว่ำเรือใครนะคะทุกคนอ้าวทำไมนี่มีห้าคนอ่ะ
อืม นี่ไง คือมึงไม่มองอ่ะ
ดูสิทุกคน
เออกับพี่ซูโมอย่างไงก็ไม่รู้คือแบบ
คือเคยเห็นเป็นภาพเต็มใช่ไหมที่ไม่ได้มีแบบเนี้ยหมด แต่ไปเป็นเบอร์ X O X X O X เพลงอะไรวะ X O X O เสียงถ้าจำไม่ผิดได้เป็นเสียงพี่ชานยอนไม่ใช่เป็นเสียงซูเสียง เสียงเสียงเซหุ่นวะถ้าเธอชอบหัว เออต้องเปิดก็เปิด มันต้องเปิดอย่างนี้หรอมันต้องเปิดอย่างนี้วะเปิดอย่างนี้วะ อยากเปิดยังไงก็เปิด
ทุกคนเปิดมาได้ด้วยร่าแรก
พร้อมกับพี่ชานยอนกายร่าง
คือทำไม อ๋อใช่เพราะเหมือนพี่ชานยอนก็แพ้นะในมีอ่ะ ก็แบล็ค ต้องแบล็ค
นี่ค่ะ
อืม
อ๋อสีเหลืองกูรู้แล้วรู้อะไรใครไง เออทำไมไม่ไงมันสีเหลืองมีของสีเหลืองแบบสีเหลืองใครอ่ะ เออทำไมอ่ะช่างมันเถอะ
มีอะไรเกิน
อืม
มันดีป่ะเสียงกูเผ็ดมากเลย ก็ไม่คุ้มอะเปิดแอร์แบบ16องศา แล้วมันหนาว
ทุกคนคือหนาวมากนี่นะ
อืม
สองคนนี้น่าจะไปแบบเต็มๆเลย พี่เฉินล่ะไม่ชอบความแบบว่าผมมันเหมือนแบบนางโบราณ
ร้านเก่าอ่ะเออ
สมัยก่อนอะเออ
แต่ก็ยังเหมือนผู้หญิงมาก
พูดถึงMV นั้นแบบ
จะมีอะไรที่กูเคยเปิดมึงดูที่แบบแล้วก็ยังเป็นผู้หญิงไม่ได้อะเราเป็นผู้หญิงไม่ได้
เลยน้องใส่วิกแล้วน้องไม่ได้ เดี๋ยวเกิน้
ได มึง
โอ้โห
อืม ร้ายร้ายมากเลยแล้วดูตาดิ
ร้ายฟรายเป็นผู้ชายแบบร้ายร้าย นี่
อืม
เป็นผู้ชายแบบร้ายๆชอบจังเลยผู้ชายแบบร้ายๆโอ้โห แล้วได้อะไรขนาดนั้นน่ะ หัวแดงเลย มันติดละครอะ
ไอ้มีไม่ติดละครทุกคนนี่
ไม่ดูแล้วพี่โอป่ะคนเนี้ย แล้วพี่โอ
โอเซคน
โอเคคุณโอเค
แบ็ค
ไม่รูปนี้เหมือนเคยเห็นแล้ววะ ไหนในนั่นไง คือเขาก็ภาพมาซ้ำๆกันอีกทีก็กูทุกอย่างแล้วกูมาแล้วก็คล้ายๆกันแล้วเออใช่ใช่เหมือนเคยเห็นจริงไปเลยไปเลยไปอะ อะไรอ่ะไม่ต้องทำแบบขนาดเนี้ย แบบติดกันนะ
นี่เด้อ
อืม
ใครนั่นเองครับ
เจ้าประจำที่แบบโป๊ชิบหายเหมาะสำหรับเป็นกิ๊กกูมาก คิดปะเนี่ยแล้วแต่คนไง เราจะกลายร่าง ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหอันนี้เคยเห็นแล้วค่ะ ใครทำอะไรวะเนี่ย คนเนี้ย ที่เห็นกิ๊กติดกันทุกคนแต่เราก็เห็นแล้วค่ะ ก็รูปมันซ้ำๆกันนะทุกคนใช่แล้วก็อันนี้ก็เป็นเสื้อเหลือง แต่นี่โซโหปุ๊บน่าจะไปแล้วไปคนแรกเลยไปเป็นนางเอก
นะ อ๋อ ไปนี่ไงคนแรกเข้ากลุ่ม
ไปเข้ากรมก่อนเลยวันนี้แบบสูตร
นี่นะทุกคนมันก็จะมีแบบเรียบร้อยกับไม่เรียบร้อย
คนนี้เคยเรียกเราไว้ก่อน คนนี้เนี่ยคนนี้เคยไหมไม่เคยทำไมแบบต้องเซ็กซี่ขนาดนี้วะกูไม่เข้าใจ มันแบบมันทำให้หัวใจฉันแบบมันละลายอ่ะ เฮ้ยใส่สีขาวสองข้างเลย เอออ๋อนี่โปที่กูได้ไงที่กูน่ากลัว เด็กใส่เยอะตอนนั้นทำอะไร คือคนอื่นเนี่ยคนนี้เขายังไม่ค่อยเท่าไหร่นะเว้ย โปที่มึงได้คนน่ากลัว กูไม่ได้โปที่ชายันนะ กูได้โปเซฮุน แล้วก็รูปรวม
ใครจะโดนบังนะแล้วก็หมดละ
ได้หมด
เย้
โอเค หมดแล้วเนาะกับ EXO Obsession นะคะ อัลบั้มทั้ง3เล่มก็ได้ทำการจบเป็นที่เรียบร้อย
เราก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ถ้าเกิดใครอยากให้เราทำอะไรก็เมนไว้ได้นะคะแล้วก็ฝากติดตามด้วยเนาะผลงานของพวกเรา
ใช่
วันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะขอตัวไปก่อนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบาย